ปีนี้ โดยสภาพอากาศที่ฝนตกครึ้มฝนครึ้มฝนตกดนนะครับ ทำให้เกิด เชื้อรา คันปีใดฝนบ่ค่อยตกฝนแรงๆนี่ปัญหาเรื่องเชื้อรานี่ ปัญหาเรื่อง ท็อปไฟเทอร่าบ่มีปัญหานะครับ แต่ว่าปีนี้ฝนสุกเอาเหลือให้ ฝนสุกเอาเหลือให้ ผมตัดแล้วพาเบิ่งเนื้อ เขาก็ ยังบ่ทันได้ เนื้อก็ออกเหลืองๆแหละครับแต่ว่ายังบ่ทันเหลืองจัด เขาเกิดวันประมาณ เนื้อสองนะครับ คันให้เหลืองจัดก็คือเนื้อหนึ่งเขาเรียกว่าเนื้อหนึ่งเหลืองเข้ม ผมเอามาเผาไฟนะครับเผาไฟ เพราะว่า คันทิ้ง มันก็เชื้อราก็สิลามตามหน่วยตามอย่างมันก็สิลงดินฝนตกก็สิไหลไปน้ำน้ำอันนี้คือปัญหาของเกษตรกรชาวสวนนะครับปัญหาหลายครับ ซ้ำ เป็นสิ นี่ก็ว่า โรคท็อปนะครับ อันตรายนะครับ เพราะเป็นจากลูกหนึ่งเขาก็มักสิลามไปอีกลูกหนึ่ง ต้องเฝ้ารักษานะครับ คันเห็นผมก็เอามาเผาไฟจังซี่นะครับ มันเป็นบ่หลาย คันเป็นหลายก็คงสิ ลงทุน นำฟืนเผากองหมกอย่างใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นวิธีกำจัดที่ค่อนข้างได้ผลนะครับ คันปล่อยทิ้ง สิคันปล่อยมันหล่นอยู่มันก็สิ ไหลไปตามน้ำนะครับน้ำเกลือก็ระเหยไปตามอากาศ จากต้นหนึ่งไปสู่ต้นหนึ่งนะครับจากสวนหนึ่งไปอยู่สวนหนึ่งนี่ครับ ตอนนี้ที่สวนผมเห็นเป็นท็อปอยู่2หน่วยแล้วครับ หน่วยนี้เป็นหน่วยที่2ก็เอามากำจัดโดยการเผาไฟนะครับ เผาไฟฆ่าเชื้อ เพราะว่า คันบ่ซั้น เขาก็สิลาม นะครับ สิลามไปจากต้นหนึ่งไปสู่ต้นหนึ่งหรือจากหน่วยหนึ่งไปสู่หน่วยหนึ่งนะครับ ก็ต้องจัดการ ตอนนี้กำลังจีทุเรียนนะครับ <laughs> เป็นการทำลาย ฆ่าเชื้อนะครับ เผาเพื่อให้เชื้อมันตาย ก็ต้องใช้วิธีเผาเอานะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุด ของพวกนี้อย่าไปโยนลงห้วยลงร่องลงนะครับ เพราะว่าคันโยนไว้หรือโยนกองไว้นี่ เชื้อเขาก็อยู่ในหน่วยนี่แหละครับ เขาก็ไหลไปตามฝนตกไหลไปตามน้ำมันก็ลามไป เขา คันอยู่ใกล้ๆหากทุเรียนเขาก็สิลามเขาหากทุเรียนไปครับ หรือคันบ่ซั้นเขาก็ระเหย ไปตามอากาศ ไปเข้าต้นอื่นอีก เป็นวิธีแก้ปัญหา บ่ถูกต้องนะครับ คันเขาเป็นท็อปเป็นลักษณะนี้ วิธีที่ดีที่สุดคือเผาไฟจังซี่แหละครับ เผาไฟจนไหม้ เป็นตอตะโกพู้นแหละครับ เผาไฟจนดำเป็นตอตะโก ก็ปีนทุเรียนเป็นท็อปกันหลายนะครับ เป็น ไอ้เชื้อรามันลงตามเปลือกตามผิว